ไม่เห็นว่าเมื่อกี้
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำการทดสอบ product ใหม่ของทาง ecushop นั่นก็คือคันเร่งไฟฟ้าเจ้า POWER BOOST ถูกและดีมีอยู่จริงครับผมสำหรับการทดสอบนะครับ เราจะทำการทดสอบความทนทานของเจ้า product ตัวนี้กันนะครับ โดยการทำการทดสอบทนต่อแรงกระแทกมันทนจริงไหม กับราคาเพียง พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับผมเลเวลหนึ่งเราทำการเขย่าก่อน หลังจากที่ทางบริษัทนะครับ ส่ง product ให้ลูกค้าเนี่ย เราทำการ packing ดีไหม สังเกตนะครับ ไม่มีเสียงเลย ไม่มีเสียง จะทำการแกะกล่อง โยนไหมโยนก่อนนะ
โยนกล่องเหรอ
โยนก่อนนะ หมับเข้าให้
ไม่เห็นว่าเมื่อกี้
มาแกะ
แกะสดๆ
ปั๊บ สังเกตนะครับ product เนี่ย จะมีความฟิตพอดีกับกล่องพัสดุที่เราทำการส่งไปนะครับ มา ต่อมาเขย่าอีกมีเสียงไหม แทบจะไม่มีเสียงเลยนะ อ่า เดี๋ยวทำการแกะดูสิทำการแกะปึ๊บ อ่า อ่า นี่ครับ นี่คือหน้าตาของเจ้ากล่องคันเร่งไฟฟ้า POWER BOOST ตัวใหม่ ถูกและดีมีอยู่จริง รีโมท โห รีโมทหล่อนะ หล่อจริง
รีโมทตัวใหม่แบบใหม่เลย
หล่อจริง มีใบรับประกันคู่มือการติดตั้ง มา เราสนแค่ product ว่ามันทนไม่ทน
หลังจากกระแทกมา
หลังจากกระแทกแล้วก็ยังไงดีอะอ่ะตกจากที่สูงอีกที ตกจากที่สูงอีกที อืม
ต้องให้เห็นภาพมุมกว้างไม่เห็นอ่ะ
โอ้ย ผมว่าอันนี้มันเบาๆไป
อันเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองสตาร์ทก่อนว่ามันใช้ได้งานหรือเปล่าได้หรือเปล่า
อ่าได้ได้ได้ตามมาเลยครับผมเดี๋ยวผมจะทำการติดตั้งให้ดู
ติดตั้งมาก่อน
หลังจากที่เราทำการทดสอบแรงกระแทกแล้วก็การเขย่านะครับ เราจะทำการติดตั้งเจ้า POWER BOOST แทนของเดิมก็คือหนึ่งทำการถอดปลั๊กที่ขาคันเร่งนะครับ แล้วก็ทำการเสียบคืน เอา product ของเราเนี่ย เสียบขั้นเข้าไป แล้วก็เสียบคืนตำแหน่งเดิม โอเค เรียบร้อย ส่วนนี้ก็เป็นของส่วนรีโมท เราจะมาทำการสตาร์ทกันดูว่ามีปัญหาหรือเปล่า อ่าฮะ โอเค เช็คไม่ขึ้นนะ เร่งได้ไหม อ่าโอเค นี่รีโมทยังใช้งานได้ ไม่มีปัญหากระพริบสิแป๊บแป๊บโอเค ต่อมาทดสอบอะไร
ทดสอบ step ที่สอง
stage สอง
โดยการเอาค้อน
เอาค้อนเลยเหรอ
จริงๆ เตรียมมาให้แล้วค้อนอ่ะ
เตรียมแล้วด้วย
ได้ เดี๋ยวเราไปตรงข้างนอก
โอเค
เดี๋ยวเราไปถ่ายข้างนอก
โอเคขออนุญาตดับเครื่องก่อน แล้วก็ถอดปั๊บโอเคต่อไปนะครับจะเป็นการทดสอบ stage ที่สองใช่ไหม ก็คือโดยการใช้ค้อนทุบ
ใช่ ใช่แล้ว
โอเค มาเป็นค้อนยางนะ ขออนุญาตเป็นค้อนยางก็พอแล้วล่ะ <laughs> โอเค มา อืมอืมพอยัง
พอแล้ว
พอแล้วนะพอแล้วแหละ
แค่นี้ก็เห็นภาพละ
อืม เห็นภาพแล้ว
แล้วก็
ยังอยู่ดีนะเนี่ยดูดิไม่มีปัญหา
โอเค เราหนึ่งนะ เดี๋ยวข้ามไป เดี๋ยวเขาไม่เชื่อต้องถ่ายแบบลองเทคนะครับ
ปึ๊บ ใช่ ยาวๆไป
เออ
มันทนไหม
เรามีไฟปะ
เปิดแฟลชปึ๊บ มาเลย เสียบเหมือนเดิม ปึ๊บ แก๊ปปึ๊บชอบสับสน โอเค มา ดูซิมันจะรอดปะวะ ลองทำการสตาร์ทดูว่ามันรอดปะสามครั้งเลยนะทูบอ่ะอ่าเช็คไม่ขึ้นนะเช็คไม่ขึ้น
เช็คขึ้นไหม
เช็คไม่ขึ้น รีโมทยังสบายดีปึ๊บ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 ลองถ่ายให้เห็นเข็มไมล์หน่อยเอ้ยเข็มวัดรอบครับ
อ่ะเดี๋ยวเลย
อ่าฮะ โอเค
โอเค
ผ่านนะ ผ่านไหม
อ่าดูอ่ะ
โอเค
เราลองแกะมันดูว่าที่ทุบเมื่อกี้มันเป็นไงต่อ
ได้
<laughs> สภาพมันเป็นยังไงก่อนเผื่อเขาอยากเห็นว่าเดี๋ยวเขาไม่เชื่อ
ให้ดู ได้สิ รอดไหมจ๊ะ
อ่ะโชว์หน่อยครับที่มันทุบเมื่อกี้มีรอยอะไรขึ้น
นี่ อันนี้เมื่อกี้เราเราทุบบนพื้นพื้นปูน อ่าแล้วก็ทุบ
ดูข้างหลังเลย
เราทุบจากตรงนี้นะ เพราะว่ามันเป็นส่วนที่น่าจะเปราะเปราะบางที่สุดของ product เจ้าตัวนี้
ใช่
ก็ยังถอดได้
อ่ะ โอเค
ไม่มีการเสียหาย
อ่า
โอ้แค่นี้ก็เพียงพอแล้วมั้ง
ต่อไป <laughs> ยัง
ยังอีกเหรอ
step สุดท้าย
อะไรอ่ะ
รถเหยียบครับ
โอ้โห เกินไปแล้ว มันจะมีใครทำอะไรแบบนี้ได้บ้างเนี่ย
เอาเราต้องทำให้ลูกค้าเห็นว่าของเราเป็นของที่มีคุณภาพจริงๆ
อ่ะฮะ เพราะว่า
เพราะเนี่ยเห็นไหมเราทำมาเมลอย่างดี
ใช่ ถูกต้อง การ melt นะครับ มันก็คือการฉีดพลาสติก
อืม
หุ้มเจ้า product ตัวเนี้ย
ใช่
เพื่อหลักๆเลยคือ หนึ่ง ความทนทานเป็นจุดเด่นของทาง ecushop นะครับ product แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเป็นการฉีด micro melt หุ้ม product ของเรานะครับผม
ทำสโลแกนถูกและดี
มา ถูกแล้วดีมีอยู่จริง ใครว่าไม่มี
โอเค ใครว่าไม่มีจริงจะทำให้ดู
มาขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับการ test ความแข็งแรงของเจ้า Power Boost โดยการใช้รถกระบะขนาดตันเท่าไหร่วะตันเท่าไหร่ไม่รู้
อืม
ตันกว่าเนี่ยเหยียบมา
มาดูก่อนดูก่อน
ผมขออนุญาตวางแบบนี้แล้วกัน เพราะว่าเอ่อจะได้รู้ไปเลยว่า อะไรจะพังก่อนระหว่างปลั๊กกับตัว product ที่ถูกหุ้มด้วย micromelt ของทาง ecushop นะครับผมมา แล้วเลี้ยวๆอย่างนี้แหละช่างมันแตกก็แตกจบ
เชิญขึ้นรถเลยครับ
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
เอาเลยนะ
เอาเลย โอเค อ่ะถอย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 
รอดไหม อ่ะถอยด้วย
เออหลายหลายรอบไปหลายรอบเลย
หลายรอบนะ
เอกเอกเอก
ลงห้ารอบแล้วครับ
พอละแค่นี้ก็พอละ อันดับเครื่องก่อน ฝนก็ตกเนี่ย
มา
อ่ะพี่มัดครับลงมารับของแล้วก็ไปติดตั้งต่อเลยฮะจะติดตั้งได้ไหม
ไปใครมันจะมาเหยียบอย่างนี้ดูดิ เหยียบจริงๆนะเว้ยดูเห็นไหมอ่ะดูจ้ะมีรอยนะ
อืม
มันลงไปในร่องปูนด้วยซ้ำมีรอยนะ
ปลั๊กมีตรงมีแตกอะไรไหม
ปลั๊กไม่แตกดูปลั๊กไม่แตก
อ่ะโชว์ก่อนโชว์ก่อนเดี๋ยวเขาไม่เชื่อ
อ่ะ นี่ยังมีรอยยับยับเลยเนี่ยดูดิ
ดูรีโมทหน่อยสิ
รีโมทรีโมทรีโมทก็โดนหัวแมวเรานะฮะ <laughs> โดนเต็มข้อล้อเต็มแข้งเต็มล้อ
อ่าอยากดู เดี๋ยวดูว่าจะใช้งานได้อยู่ไหม
ถอดของเดิมออก
อ่ะ
เสียบของเราเข้าไป
จริงเลย
เลี้ยวๆแหละพังก็พังดิเพราะมันคงไม่มีใครเอารถเอา product ให้รถเหยียบหรอกมั้งจิ๊ก
ไม่มีหรอก
อืมแต่เราจะให้ดูไงว่าอืมมันทนนะไอไอการใช้ micromelt หุ้มเนี่ย
แบบ
อย่าบอกว่าแค่พันเก้าร้อยเก้าสิบมันจะไม่ดี หนึ่งเลยคือ ฟังก์ชันพื้นฐานเนี่ยแข็งแรงทนทานมันต้องใช้ได้ ดูครับผม ไม่มี ถ่ายดูเข็มไม้ด้วยเช็คไม่ขึ้นนะรีโมทอ่ะดูดิแมวเขาบอกมีเก้าชีวิตใช่ไหม
เหยียบไปกี่รอบเมื่อกี้
<laughs> สามรอบก็กูบอกว่าห้ารอบ อ่ะ
เราขับไปจอดได้ไหม
เปลี่ยนโหมด มาขึ้นมาเลยมา
เขาเสร็จแล้วแหละ
เสร็จแล้ว
หลังจากเราเหยียบมาประมาณสามรอบ
ยับ
เราก็จะขับรถไปนะฮะ
ไป ลุย
ขับได้ปกติมาก
เดี๋ยวขออนุญาตไปยูเทิร์นตรงนู้นไปกลับรถ อ่าก็ยังเร่งปกตินะ ได้ข่าวว่ามันมีกี่โหมดนะผมไม่ทราบตรงเนี้ย
มีสามโหมดครับแล้วก็มีโหมดปิดควันอีกหนึ่งโหมด
สามโหมด โอเคมันเป็นโหมดที่ทาง อี ซี ยู คิดมันแล้วใช่ไหมว่ามันจ้าบสุดแล้วเนาะ
ใช่เราเก็บข้อมูลมาแล้วว่าเป็นโหมดที่
เก็บข้อมูล
คนน่ะใช้เยอะสุดละ
อืม อืม ก็หวังว่าจะ เพียงพอเนาะสำหรับการทดสอบเจ้า product ใหม่ถูกและดีมีอยู่จริง Power Boost นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมใครที่ สนใจอยากจะ เอ่ออยากจะได้คันเร่งไฟฟ้าราคาถูกเหมาะสมกับยุคนี้ <laughs> ก็ติดต่อสามารถติดต่อตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วประเทศนะครับ หรือสามารถทักมาถามทางเพจ ECU Shop อ่าได้ใช่ไหม ECU Shop เพจเต็มนี้อะไรนะ ECU Shop Official
ใช่
แต่ถ้าว่าท่านใดเนี่ยไม่ทราบว่าจังหวัดตัวเองเนี่ยมีตัวแทนจำหน่ายของ ECU Shop หรือเปล่าเนี่ยก็สามารถทักมาทักมาทาง Facebook ได้
ได้เดี๋ยวแนบลิงก์ไว้ให้
ครับผมจะเราทำการแนบลิงก์ไว้ให้ โอเค ฝากด้วยครับผม วันนี้ก็ลาไปก่อน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
แมปแมป
ใช้งานได้ปกติอ่ะเร่งหน่อยครับเร่งหน่อยครับ
แมปแมป วู้ฮู้
โอเค
ขอบคุณครับ
แค่นี้ก่อนนะครับ